ก็สวัสดีจ้าน้อนๆเจอกันอีกแล้วนะเจอกันได้เรื่อยๆเลยนะกับช่องพี่วาร์ปพาปั่นนะวันนี้พี่วาร์ปกลับมาเล่นเฟิงเซินอีกแล้วแล้วก็พกทุนมา ก็พอสมควรนะ 2,660 บาทก็จะมาจัดเฟิงเซินกันเลยเพราะว่า ทุกหลังๆเนี่ยรู้สึกว่าโบนัสเข้ายากขึ้นนะแล้วก็จ่ายน้อยลงก็วันนี้ก็จะมาลองเล่นกันดูอีกสักทีนึงว่ามันจะ เป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่านะก็ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้พี่วาพาปั่นให้เหมือนเช่นเคยนะจ๊ะโอเคเราไปเริ่มกันเลยนะพกทุนมา2660วันนี้ bet 30ไปเลย อ่ะ let's go ก็ไม่ต้อง อ่านมือเองนะไม่ต้องกด auto อะไรทั้งสิ้นนะ ก็ ขอกำไรสักนิดสักหน่อยนะ 2,600 2,600 จะได้กำไรหรือเปล่า ก็ยังเป็นอีกเกมหนึ่งที่ยังแนะนำให้ทุกคนนะ เล่นเหมือนเดิม โอเค combo อุ้ยวันนี้ combo มาดีว่ะ วันนี้ combo ดีมากเลยนะ โอ้ อุ้ย อุ้ย เฮ้ยดวงมาว่ะ นี่ดวงมาว่ะเฮ้ย ก็เป็นของค่าย jili นะ ใครสนใจก็ตามมาได้ในลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ ด้านล่างเลย description ก็ ไม่มาก็พลาด ว่าพลาดลองมาเล่นกันดูก็ได้ โอเค เริ่มนิ่ง เริ่มกลับมาเท่าทุนเมื่อกี้ยังกำไรอยู่เลยนะ กลับมาเท่าทุนเฉย โอเค มาแล้วมาแล้วทุกคนโบนัสไม่เข้าว่ะเฮ้ย2รอบติดเลยเหรอต้องมาแหละ เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ2รอบแต่ไม่ได้สักรอบ โอ้โห โอ้ตายแล้ว โอเค3 combo 4 combo 4 combo สวย1 combo combo เดียว อะไรกันครับเนี่ย มาต้องเข้าแล้วแหละ เฮ้ย ไม่เป็นอย่างนี้วะ ลงไป600แล้วนะทุกคนนะ มันต้องได้สิโอเค ไปต่อ ยังไม่ได้เข้าโบนัสให้เห็นเลยนะ โอเค โอเคสี่คอมโบ โอเคสวย โอ้ ไต่มาแล้วนะไต่ขึ้นมาแล้วนะเฟิงเซินวันนี้ ต้องมาแล้วแหละ โอ้โหก็ยัง หัวร้อนละ หัวร้อนขึ้นมาแล้วนะ จะมาแต่ไม่มานะโบนัสนะ4 รอบแล้วมั้ง โอ้โห โอเค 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 ยังไงยังไง ยังไง ไม่ดีว่ะ โอเค ขอเพิ่มจำนวนการเดิมพันนะ เป็น50 40ก่อนแล้วกัน ขอไต่เพิ่มอีกนิดนึง ค่อนข้างนิ่งเกินอ่ะนิ่งจัดนะ โอเค โอ้ อะไรยังไงอะไรยังไงยังไง ไม่ได้ว่ะ โอ้ ทุกคนกำลังแย่ทุกคน โอเคมีวายมาช่วยอุ้ย600กว่าบาท เอ๊ะ เมกา มาช่วยชีวิต เอ๊ะ กลับมาแล้วนะ ได้เมกามานะ ที่ โบนัสไม่มาว่ะ โอ้ไม่เข้าละ ได้38 2 combo 3 combo 4 combo โอ้โหดูแต่ละ combo ดิได้ 0.8 บ้าบอคอแตก ไม่ดีเลยนะทุกคนนะวันนี้ เข้าเถอะ ไม่เข้าอีกแล้ว โอเค 1,920 super win จบ ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ ไม่ต้องเข้าก็ได้นะ super win ไปดี โอเคจบคลิป ก็ตกใจกับช็อตเมื่อกี้เหมือนกันนะ super win นะ ของเฟิงเซินนะโอเค ก็ปั่นไม่เข้าโบนัสเลยนะวันนี้แต่ได้ super win แตกนอกไปนะแตกนอกไปนะก็ ประมาณนี้แล้วกันนะเกมเฟิงเซินก็ใครเห็นช่องพี่ว้าพาปั่นแล้วแบบ ตามมาเล่นก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไว้ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะบ๊ายบายจุ๊บๆไว้เจอกันใหม่จ้า